สวัสดีครับ ผมสมยศโทมทัศน์นะครับ วันนี้จะมาผสมดินใบก้ามปูเพื่อเตรียม ปลูกแคคตัสนะครับ อันนี้เราจะต้องเตรียมดินใบก้ามปู ที่ร่อนแล้วนะครับ อันนี้เป็นดินใบก้ามปู อย่างดีเลยนะครับ หมักธรรมชาติ ร่อนเรียบร้อย ไม่มีการผสมใบก้ามปูปั่นอะไรนะครับ เป็นดินใบก้ามปูที่ ผ่านการย่อยสลายมาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้ดินใบก้ามปูทั้งหมด ที่เตรียมไว้ตรงนี้นะครับ คือ สามสิบ กิโล ประมาณ ห้าสิบ กว่าลิตร ไตรโคเดอร์ม่า ห้าร้อย กรัม เมธาไรเซีย บวกบิวเวอเรีย ห้าร้อย กรัมนะครับ สัดส่วนต่อดิน สามสิบ กิโล อันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็ เอาดิน ใส่ไปก่อนนะครับ ดิน สามสิบ กิโล ต่อ ไตรโคเดอร์ม่าและ เมธาไรเซี่ยมบวกบิวเวอเรียนะครับ อย่างละ ห้าร้อย กรัม เท่าๆกัน เจ้าสองชนิดนี้ถ้าเขาอยู่ในดินเขาจะอยู่ด้วยกันได้นะครับ แต่ถ้านำไปฉีดพ่น เจ้า เมธาไรเซี่ยมบวกบิวเวอเรียจะแพ้ไตรโคเดอร์ม่านะครับ เราต้อง แยกกันฉีดนะครับ เวลาฉีดพ่น แต่ถ้าอยู่ในดินเขาสามารถอยู่ด้วยกันได้ นี่นะครับ ไตรโคเดอร์ม่า ของเราเป็นแบบ กึ่งแห้งนะครับ ก็คือในเนี้ยเป็นผงแห้ง แต่ว่าจริงๆเชื้อจะ ยังตื่นอยู่นะครับ ยังไม่ได้โดนน็อกให้ จำศีลเหมือนทั่วๆไปนะครับ ของเราจะไม่ได้เป็นสีเขียว แบบปกติ แต่ว่าถ้านำไป ลองไปนำไปโรยในข้าวสุก หรือว่า ไปเทในหน้าดินแล้วเราลอง ปิดไว้ในที่มืดนะครับ สักพักนึงเขาก็จะกลายเป็นสีเขียวแก่เหมือนกัน ครับไตรโคเดอร์ม่า อันนี้ก็เป็นเมธาไรเซี่ยมบวกบิวเวอเรียนะครับ ก็จะเหมือนกัน แต่นี้กลิ่นเขาจะคล้ายๆนมนิดนึง อันนี้ถ้านำไปเทลงดินแล้วปล่อยไว้ก็ จะออกสีเหลืองๆนะครับ ก็จะเหมือนกัน เราก็ใส่ไปครึ่งซองก่อน เสร็จแล้วเราก็ นิดนึง แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ ในขั้นตอนนี้เรายังจะไม่เติมน้ำ เราจะผสมให้ เชื้อราทั้งสองชนิด เข้ากับดินให้เรียบร้อยก่อน เมื่อเปิดไปสักพักหนึ่งเราก็จะค่อยๆเติม แล้วเราก็ถึงจะนำไปผสมกับ หินภูเขาไฟ เพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์ ตามสัดส่วนของเรานะครับ แล้วขั้นตอนนั้นเราถึงจะค่อยๆเติมความชื้นเข้าไปเพื่อให้เชื้อเดินได้ดีนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นดินที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ความชื้นยังน้อยไปนิดนึงสำหรับการหมักนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเติม น้ำลงไปเพื่อให้มันมีความชื้น แล้วค่อยนำไปหมักนะครับ การหมัก เราจะต้องหมักในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้สะดวก แล้วก็ ไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำให้ดู อย่าลืมนะครับ เมื่อเรา ขั้นตอนที่เรามีหินพวกเพอร์ไลท์เวอร์มิคูไลท์หินภูเขาไฟอยู่ด้วย ก็ต้องใส่หน้ากากกันฝุ่นด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่ดีกับระบบหายใจเรานะครับ อันนี้ก็เป็นดินที่เราเติมความชื้นเข้าไปพร้อมที่จะ นำไปหมักแล้วนะครับ ก็บีบตัวแล้วมันจะเป็นก้อน เป็นก้อนแต่ว่าไม่มีน้ำไหลออกมานะครับ บีบแน่นไงก็ไม่มีน้ำหยดออกมา แต่จะเป็นก้อน แต่พอ กระแทกเบาๆมันก็จะแตกนะครับ แต่ถ้าสำหรับท่านอื่นที่ผสมดินทั่วไปไม่ได้มีการหมักไตรโคเดอร์ม่ากับเมธาไรเซี่ยม บิวเวอเรียนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องชื้นขนาดนี้นะครับ เอาแค่วัสดุ หินภูเขาไฟเพอร์ไลท์เวอร์มิคูไลท์มันไม่ลอยตัวออกจากดินก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ หลังจากขั้นตอนนี้เราจะนำใส่กระสอบนะครับ เราจะหมักใส่กระสอบที่ มีรู พุนอย่างนี้นะครับ ไม่มีการเคลือบพลาสติกเพื่อให้ระบายอากาศได้ดี เราก็จะกรอกใส่ถุงนี้ แล้วก็นำไปหมัก ในโรงหมักของเรานะครับ วิธีการหมักก็คือเราจะไม่วางบนพื้น เราจะต้องมี อะไรก็ได้หนุนให้ให้ให้มันลองให้มันลอยจากพื้นนะครับ ของผมก็ใช้กระถางดำหกนิ้วแปดนิ้วทั่วไปนี่แหละ คว่ำกระถางลงแล้วก็ เอาดินที่ใส่ถุงเนี้ยวางลงไปหมัก การหมักใช้เวลาอย่างน้อยที่สุดคือหนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์พอใช้ได้ แต่ของเราจะหมักหนึ่งเดือนเต็มนะครับ ถือว่าดีเยี่ยมที่สุด เชื้อจะเดินเต็มถุงแล้วก็กลับเข้าสู่สภาวะเตรียมพร้อมที่จะ ป้องกันดินแล้ว จากนั้นก็นำไปใช้ได้ครับผม